ตื่นยามมื้อเช้า ข้อยก็หาแต่แนวกิน โอ้ยเว้ามาข้อยละวิน สิเฮ็ดหยังกินน้ออีพ่อ เป็นยูทูบเบอร์มันจังมายากกะเดียกะดอ สิเฮ็ดหยังกินน้อพ่อ สิไปต่อหรือสิเศร้า <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงกินเด้อพี่น้องเด้อ เสาร์วันจันทร์พี่น้องแลนกินคือเก่าพี่น้องเมนูนำเสนอมื้อนี้เด้อพี่น้อง <laughs> คั่วกลิ้งเด้อพี่น้องคั่วกลิ้งซื้อมาตะวัดของปากเตือนเด้อพี่น้องเด้อแซ่บอยู่เด้ออย่าดูถูกเด้อแม่ไผแม่มันเยอะ กับแกงหน่อไม้ leftover เมื่อวานเนี่ยพี่น้องโอเค กับข้าวโพดข้าวเหนียวที่ซื้อมาตะวัดพี่น้องเอ้ยอยากผักพี่น้องสดสดบ่มีผู้เห็นพี่น้อง เฒ่าแก่ เฒ่าแก่ไปก่อนที่ว่าเราบ่เห็น <laughs> ก็สิได้หนึ่งไปสู่เรากิน <laughs> แต่แกเนี่ยกูคือบ่เห็นแล้วน่ะเอาหยังเฮ็ดตาวะ <laughs> ใส่สีตาบ่ได้ล่ะคือบ่เห็น <laughs> สดสดพี่น้องอันคนขายนี่เป็นคนม้งไหม บอกก็บ่รู้เรื่องดอก <laughs> จักบาทไงบ่รู้เรื่องเนาะเว้าเรื่องดอนก็ยังเว้าบ่เป็นอยู่ดงดงอยู่ <laughs> อย่าว่ากันพี่น้องนะมันว่ากันบ่สำบายใจ พุ่นน่ะข้าวโพดข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยอยากผัก เหนียวติดแขววันนี้ใหม่ๆสดๆออกมาจากสวนพี่น้องมาพี่น้องมาสี คนก็สิเอิ้นสีเด้อพี่น้องเด้อ คั่วกิ้งพี่น้อง คลุกเข้าไปจักหน่อยนี่คือข้าวหมาข้าวแมวมันจังแซ่บตัวมัน รสชาติจี๊ดจ๊าดได้แต่เก่า ไปอั่น นำหาหลานก็บ่พ้อวันนี่ บักแข้งบักเขียกูไปไสน้อพะนานไปสองรอบ ลูกไอ้นุ้ย ข้าวสวยกับข้าวหอม บักแข้งบักเขียกูไปทางไหนน้อ <laughs> ย่างสองรอบก็บ่เห็นกลับมาถามพี่อ้อว่าพี่อ้อไอ้ ข้าวสวยก็หอมมาไหมมาสิมาสิน่ะนั่นไงนั่นไงแม่มันมาย่างไปอีกยังเห็นไปเห็นยังไปตีไปพาไปไปไปเล่นขี้ดินทรายอยู่ม่อมแม่มหมด <laughs> หลานก็ได้ เพิ่นเห็นยายยายเพิ่นจังดีใจละอีข้าวหอม จำได้เนาะ ครับครับลูก ซะสิไลฟ์สดแล้วเมื่อวานเนี่ย ก็สวยนะพี่น้องไปฮอดวัดจนว่าเพิ่นสิไหว้ตลาดเพิ่นสิไหว้แล้ว คันบ่มีอัน เขาเฮ็ดทางเนาะเขาเจ้าเฮ็ดถนนเนาะ โอ้ยต้อง เบี่ยงหันเบี่ยงนี่ซะแล้วโอ้ยไปฮอดบ่ไกลหรอกไปฮอดไสบ่วันน่ะ เจ้าสิฮอดวัดบ่เที่ยว คณะหมอลำเอ้ยคณะหางเครื่องจนว่าสิกลับมา <laughs> คณะหางเครื่องมา เพิ่นสิพากันฮอดไสเนาะเพิ่นสิออกแล้วเพิ่นว่า โทรมามัน ว่าสิโทรมาบอกมึงว่าอันนั้นเขาเฮ็ดถนนเด้อเพิ่นว่า <laughs> ฟรีเวย์เขาเฮ็ดถนนว่าซั่นว่า too late <laughs> ผู้หนึ่งวนจนว่าออกได้ กลับมาก็บ่ทัน หางเครื่องกินข้าวแล้วพากันเมียเซยเอา กำลังปั่นของกันอยู่เทิงรถอยู่ ม่วนหลายพี่น้องเอ้ยหนาวหอม ได้บักทุเรียนมาหน่วยหนึ่ง วันอาทิตย์จังสิปอกหรอก <laughs> มันจะเป็นช่วงไหน หกสิบกว่าเหรียญมั้ง ทุเรียนหน่วยหนึ่งหกสิบกว่าเหรียญก็มาคิดเบิ่งแล้วมันก็หลายหลายรู้อยู่เนาะ คันซื้อที่เป็นกล่องเขาเจ้าซื้อมาก็สามสิบห้าเหรียญ สองกล่องก็ เจ็ดสิบแม่นบ่ก็ส่ำกัน ที่ว่ามันสิหมู่สิจ้าเท่านั้นน่ะ <coughs> ทางในมัน ได้หน่อไม้สดมาพร้อม สิมาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้สดพาวละ ห้าเหรียญหกเหรียญอยู่เด้ มันบ่ถึงกิโลเนาะพาวหนึ่งเนาะ ห้าเหรียญหกเหรียญก็ประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอยู่ โลหนึ่งวางเสร็จซะเนาะ โลละร้อยห้าสิบหกสิบอยู่ เริ่มทยอยขนของเข้าร้านใหม่แล้วพี่น้องเอาอันสั้นหลายตะเกียนน่ะตื่นเต้นน่ะ <laughs> ร้านมันกว้างแหม ก็สิไปแอมห้องโน่นนี่นั่นซะ ก็สิแคบคือเก่าน่ะไปแอมเนาะ ส่งแม่นเข้ากันเนาะ แนวกินบ้านน่ะโอ้ยผู้นั้นก็ซื้อมาผู้นี้ก็ซื้อมาบ่หนอนอย่าง แล้วสิกินหมด ทั้งก๋วยเตี๋ยว แซ่บของเราเด้อพี่น้อง คั่วกลิ้งยายเตือน เราขายอยู่วัดเด้อพี่น้องเด้อไปซื้อของเราเนาะ คั่วกลิ้งป้าเตือนแซ่บอยู่ แม่ใครแม่มันอยู่ ได้กินขนมเปียกปูนสมใจ แซ่บ เขาแก้เนื้อซื้อมากกล่องหน่อยกล่องนึง คนละเจ้าสิไปกินร่องร่องกินใส่กันมันสิเป็นส่งไหน อันไผสิชนะ <laughs> แซ่บอยู่แกงไข่มดแดงใส่หน่อไม้อ่ะ ของแถลงพี่น้อง เขาเอิ้นของแถลง หาเท้ากินไข่มดก่อนไข่มดสีสั่งไก่ นี่อากาศดีแล้วพี่น้อง เมื่อได้ดามมานอนจะ อากาศดีข้างนอกมันแจ่ม งาดำๆแม่นล่ะอากาศแสงแดดส่องเข้ามา กินได้ซะแม่ยามเช้า มาเบิ่งข้าวโพดกันเป็นจั่งใด คืออยู่เนาะ <laughs> ปลูกแต่ยามไหนก็ได้กินเอา อืม เหนียวเนาะข้าวโพดข้าวเหนียว อืม จับ ก็สิเป็นคนม้งซะเนี่ย คนม้งผู้เฒ่าแล้วเนาะ เว้า เว้าไทยก็บ่ชัด เว้าภาษาอังกฤษก็บ่ชัดซี้นะ ข้อยได้ข้าวโพดผู้เดียว <laughs> ปกติสิต้มมาขายแบบนี้เอามาสดๆอะ อืม แซ่บ ต้มแล้วบัดนี้เอาใส่แช่แข็งไว้ก็ได้กินแซ่บคือเก่าพี่น้อง ต้มแล้วเอาเข้าไปช่องฟรีซ ไม่ได้กินยามหนาวเอามานึ่งอุ่นกินยามหนาวสบายคือเก่าแซ่บคือเก่า เมืองนอกพี่น้องบ่คือเมืองไทยดอก <laughs> คำว่าช่องฟรีซโอ๋ยเลยพยมัน <laughs> สำหรับคนกินแซ่บนะพี่น้อง <laughs> โอเคพี่น้องครับ อันพ่อเองก็สิเมาหมดเอง ครับ บักเงาะก็แซ่บ สนุกกินสปีเนี่ยโอ้ยแบบผัก เงาะก็แซ่บหวาน โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องบุญบุญ